ร้อนนะแค่นี้แหละ
ได้ ไอ้นี่ขึ้นปุ๊บเจอเลยไปเลย
เอส
ยืนเรียงหน้ากระดานยืนเรียงหน้ากระดาน
โอ้ถ้า เต็มเอ้ยเข้าทันว่ะ
มายืนเรียงหน้ากระดาน
เจแซม
อีอะ
ยืนเรียงหน้ากระดานครับ
โอ้ให้เสีย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มีใครบ้างเดี๋ยวดูชื่อก่อน
แฟน
มาแล้วว่ะครับน้องๆมาแล้วครับ
มีใครบ้าง
มีโกดี้ครับโกดี้ครับ
เทคนิค
หน้ากระดานครับหน้ากระดานยืนเรียงหน้ากระดานครับหน้ากระดานก่อน
โกดี้
เอาละเดี๋ยวนับเลยนะนับเลยนะ
อะไร เอาจากใครไปไหน
3 2เฮ้ยไอ้เฮียแม่งไปแล้วว่ะเฮ้ยเกินไป
ไอ้เหี้ยไปอีกแล้ว
เฮ้ยเกินไปเฮ้ยโอ้ไอหัวน้ำเงิน
เกินไปกันนะ
เกินไปว่ะเฮ้ย
นะโอ้ โอ้
เกินไปว่ะ
ดูทำตัว
โอ้เกินไปว่ะโอ้นับอยู่เลยนะไปแล้วนะ
หนังหมานะหนังหมานะ
ดูการทำตัว
เฮ้ยเกรียนเกิน
ดูทำตัวหนังหมาจริงๆเลยนี่พวกมึงนี่
นับ3ไปแล้ว
นับ <laughs>
นับ 3มันก็ไอ้เหี้ยตายวะ
สาม ไปเลย
เอ้ยทำไมแบบมันลายตาจังวะพี่
ไอ้ ไม่มีไม่ค่อยแลตา มันอยู่ที่คนเล่นนะ
ไม่รู้ พี่ล้างท้ายเลยตอนนี้พี่ท้ายแถวแล้วตอนนี้
เขาอยู่ด่าน6กันแล้วนะ
พี่อยู่ด่านไหนวะเนี่ย
ด่าน5
โอ้ไปกันไวเกินว่ะพวกเองว่ะ
โอ้ ดูนะไปตั้งแต่นับตั้งแต่3
โคตรโกง
นับ3
โคตรปั่นอ่ะแม่งไปตั้งแต่3อ่ะ
ถ้าเราเป็นคนไปแม่งก็ไปกันต่อไม่มีใครรอนะ
เกินคนนะเกินคนนะ
ไม่มีใครรอนับสินะ
มันยังคงความ
ไปกัน
คง
เดี๋ยวโ
อุดมการณ์มั่นคงนะ แบบ
อ้ความมั่นคงไม่มีเลยนะ
อุดมการณ์มั่นคงเกรียนใช่ไหมเลย
หนังหมาไงหมาอย่างนั้น
แมปเมื่อกี้ก็ไปไล่ฟันคน
จิ้มคนไปทั่วนะ
หมายังไงก็หมาอย่างนั้นตอนนี้
จิ้มคนไปเรื่อยนะจิ้มคนไปเรื่อยอ้าวเหี้ย หิวอ้าว
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายในเกม Roblox เขาเรียก
โอ้โนหนึ่งว่ะโนหนึ่งว่ะ
โอ้อย่าพูดครับอย่าพูดครับด่าคนไปทั่วแล้วอย่าพูดครับ
เฮ้ยเอ้าโอ
เอ้ยโนหนึ่งครับทำไมครับโนหนึ่งครับ
้
โอ้ด่าใครว่าด่ากูหนีโอ้เกินไปนะไอ้เกมรอบนะ
ก็โนหนึ่งอะครับโนหนึ่งอะครับ
เลขหนึ่งค้ำคออยู่ครับพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไม่หนึ่งคำขอครับ
เอ็งอยู่ไหนก็ดิด่านเท่าไหร่
อยู่ด่านที่12
เอ้าด่านเดียวกันนี่
โอ้เขาไปด่าน 13แล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะพี่ด่าน15นี่ว่ะเอ้าทำไมเอ็งไปอยู่ข้างหลังอ่ะ
โง่ไปรีบไปไหนรอไม่ได้
ไม่เอาทำไมเอ็งอยู่ข้างหลังอ่ะเขาอยู่ด่าน15กันแล้วเนี่ย
โอ้มีอะไรไม่รู้สะกิดเท้า
เอ้ยอันนี้วิ่งได้เลยอันนี้วิ่งได้เลยวิ่งได้เลยวิ่งได้เลยสดๆชิวๆ
เอ้ยโอ้ไอ้นั่นที่หนึ่งครับพอ
วิ่งได้เลยนะครับ
รีวิวนะ เอาเนี่ยผมอยู่กับพาราดอกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย อู้ด่านนี้อันตรายว่ะด่านนี้ว่ะ
อันตรายตรงไหนธรรมดา
ต้องเดินแบบระมัดระวังนะด่านนี้นะ
โอ้เดินชิวนะด่านนี้ ชิวๆนะ
เลขหนึ่งคำคอครับ
นี่ที่หนึ่งคำคอ
อย่า ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องพูด
วู
ก็ที่หนึ่งอะครับที่หนึ่งพูดอะไรก็ได้ครับ
้เอ้ยมาด้วยกันแล้วอีวิลเฮิร์บซันนี่จูบ
โอ้ที่หนึ่งแล้วอวดโอ้ แย่ว่ะ
ไปกันแบบอบอุ่นนะ เหมือนเราไปปาร์ตี้กันเลยว่ะ3 คน
แม่งเราไม่นับคนที่ออกตัวก่อนนะ
โอ้
แต่ว่าปาร์ตี้ยังไงเนี่ยบังกันนะ
เราไม่นับคนที่ออกตัว
มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นแบบนะบังกันนะปาร์ตี้
เราไม่นับคนที่ออกตัวก่อนนะมาเป็นที่หนึ่ง
เราไม่นับคนที่ออกตัวก่อนนะไม่นับนะไม่นับนะ
โนหนึ่งอะครับโนหนึ่งอะครับเขา
เฮ้ยนับครับนับครับมาด้วยกันต้องนับนะต้องนับ
เรียกเหลี่ยมครับเหลี่ยม อ่าใช่ครับใช่
โอ้มาด้วยกันต้องนับงั้นรอซะ รอซะ
ดู
เฮ้ยใครกด skip stage หรือเปล่าเฮ้ย
ไอ้พวกออกตัวก่อนนะ
เฮ้ยได้อะ
เฮ้ยเกินไปว่ะ เกมอย่างนี้ยัง
แม่งทำกระดาษ
skip stage นะ
ได้ได้อะ
ไอ้เติมเติมเติมมาเติมมา
โอ้ไม่ได้ว่ะเหรียญ
เฮ้ยไม่ได้นะ
โอ้
อย่าหาทำอย่าหาทำโอ้
เอาเสียตังค์ครับ
โอ้แม่งที่สองแล้วว่ะแม่ง
สคริปต์
โอ้แตก
โอ้ไม่นับเราไม่นับคนที่ออกตัวก่อนครับ
โอ้มองไม่เห็นว่ะ
เรานับตัวเรานับ คนที่ ออกตัวที่หลังครับ
เฮ้ยมันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าโกดี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ข้ออ้างครับเพราะว่ามันมีคนบางคนอ้างว่าได้ที่หนึ่งนะ
เขียวน้ำเงินแดงครับเขียวน้ำเงินแดงแดงครับผมเขียวน้ำเงินแดงแดงนะครับใครที่ถึงด่านที่ 30นะครับจดไว้นะด่านที่30เขียวน้ำเงินแดงแดง
เอ้ยไม่รอกันเลยนะโอ้ เขียวน้ำเงินแดงแดง
เขียวน้ำเงินแดงแดงจะได้ผ่านได้เลยไง
ตกแมปเฉย
เอ้า
ไปกันไม่รอเลยนะ
อุ้ย อะไรกัน
อุ้ยแอดเรากลับมาเป็นกลุ่มนี้แล้วมาเป็นกลุ่มนี้แล้วแอด
เรากลับมาเป็นปาร์ตี้นะ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ
เอ็
โอ้
งเห็นแถบด้านขวาไหมโกดี้ทำไมพี่ที่สอง
ฮะ
ทำไมพี่ที่สอง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โดนัท
เขียว น้ำเงินแดงแดง
แดงเขียวแดงเขียวนะแดงเขียวน้ำเงิน
อุ้ย
แดงเขียวน้ำเงินเขียวครับแดงเขียวน้ำเงินเขียว
อยากมาตอนไหนก็มา
แดง
โดดข้ามไหม
อะไรนะ
โดดข้ามมาเอง
โดดข้ามแม่ง
ด่าน 36 แดงเขียวแดงเขียวน้ำเงินเขียวแดงด่าน36
สีอะไรนะ แดงเขียวน้ำเงินเขียวแดง โอ้แดงอีกแล้วนะอะไรไม่รู้ลงแดง
โอ้ยโอ้ย
ลงแดงเพราะติดยา
มันแคบมันแคบ
อุ้ย
ซีบยาอยู่
แคบ
โอ้ยแตกแม่งเอ้ย
มันแคบแล้วมันแคบ
สีอะไรนะแอดแดงเขียว
แดงเขียวฟ้า
ลืมไปแล้ว
แดงเขียวน้ำเงินแดง
น้ำเงิน
ลืมไปแล้ว
โอ้ไปยังไงก็ไปเถอะ แดงเขียวน้ำเงินเขียวแดง กูโดดข้ามเลย
อ่ะโอ้อะไรอ่ะ ตายได้ไงกันโอ้
ตีนแตกตีนแตก
อะไรสะกิดเท้าแอดล่ะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ย ตีนแตกแล้ว
เตะตัดขาโดนเตะตัดเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ติดอยู่ ไอ้ยักษ์ติดอยู่ในรู
ผ่านทีนะ
ติดอยู่ในรูอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็มี
ไอ้มันชนอากาศแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยโอ้ยสักทีไม่ผ่านสักทีวะ
เอว เอว ตก
เราทันพวกที่มาเล่นก่อนเราแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยต้องรอบ้างดิรอคนเราต้องรอบ้าง
รอได้ไงห่างกันเป็น10ด่านโอ้
โอ้
กระจอกเกินครับไม่รอครับ
ช้าเกินว่ะ
ดูนะดูทิ้งนะดูทิ้งคนเรานะ
เหนื่อยว่ะเฮียไอ้ด่านแม่ง
เออ
แคบชิบหาย
อ้าวเหี้ย
ห่างกันเป็น10 ด่านให้รอได้ไงพี่อยู่ด่าน46เองอยู่ด่าน30บ้าหรือเปล่า
โอ้ผมอยู่ด่าน41แล้วนะ
อ๋อเหรอเออโอ้และไอ้พวกด่าน 30 นี่ยังไงเนี่ย
ไม่รอไม่รอ เสียอันดับเสียอันดับไม่รอ
โอ้ไม่รู้นะไม่รู้นะตกรอบนะตกรอบ
โอ้ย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 
มาได้แล้วอย่าไปอยู่ตรงนั้นนาน มันไกลกันเกินอ่ะ
โอ้
มาเล่นด้วยกันแท้ๆ
โอ้อ้าวนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะโดดโดดโดดอยู่อ่ะนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
ไหน
แมว
ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยโอ้ ตก เกินไป
<laughs> โอ้ บางทีอยู่ที่หนึ่งมันก็เหงานะรีบๆมาหน่อยโอ้
เยี่ย
ที่หนึ่งมันเหงา
โอ้
บางทีเวลาคนมันเยอะแล้วมันมองกัน
โดนถีบนิ้วโป้นะเอา โดนนิ้วโป้นะโดนนิ้วโป้นะ อุ้ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว คุณเดินซิกแซกไปเนี่ยแหละ
ชิวชิว ที่หนึ่งชิวชิวครับ
เฮ้ยใครได้ของอะไรช่วยกันนะคุณช่วย
เนี่ย เฮ้ยใคร
กันบ้าง
เติมเติมเติมมาแข่งกันเติมมาพวกเรา
เฮ้ย เฮ้ยชื่อใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะชื่อใครอยู่ที่หนึ่งวะ
หนังหมา
โอ้
น้องส้มครับน้องส้มที่หนึ่งครับ
เฮ้ย
มาครับไม่มีบอลไม่มีบอลไม่มีบอล
ที่หนึ่งมันเหงานะจริงๆนะบอกเลย
ไม่ครับไม่ครับ ไม่นับไม่นับออกตัวก่อนครับ
ฮะ
ไม่นับคนออกตัวนะไม่นับคนออกตัวนะ
ใช่ใช่
น้ำหมดครับ
ไม่นับ
เอ้ยน้ำหมดน้ำหมดครับน้ำหมดน้ำหมด
อ้างครับอ้างครับ อ้างครับอ้างครับ
ไม่อ่างครับไม่อ่างอันนี้เรียก
โอ้ยเกือบตกครับ
ไม่มีการอ้าง
มันยากเกินนะเกมนี้
ไม่ยากนะอยู่ที่คนเล่น
โอ้เอาตีนเล่นก็ได้นะมันยากตรงไหนเนี่ย
<laughs> เอาดีเล่น
<laughs> ดูจากสภาพดิเอาตีนเล่นก็ได้ด่านอย่างนี้
มันยากเกินนะมันยากเกินนะคนมันเยอะมันมอง
เอ้ยเอ้ยเอาล่วง
โอ้ห้ามแตะพื้นอีก เอ้าอะไรแตะพื้นก็ตาย อู้โกงละอู้โกงอู้โกงละอู้โกงละ
ชิวชิว
เล่นโปรย
โกงนะโกงนะนี่นะโกงนะโกงนะ
อะไรกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีคนมาหาพี่แล้วว่ะ โอเคเลย
ก่อกำแพงนะโกงโกงนะโกงไปนะ
พากันเล่นโปรอ่ะไม่โอเค
นูบนูบไอคนที่ชื่อนูบนะไม่ธรรมดานะอยู่ด่านเดียวกันละ
เอ้ยแอดอยู่ที่สองแล้วอ่ะ
ต้อง skip แล้วต้องกด skip แล้ว
เอาอู้พี่ที่สองได้ไง
เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้นะ พี่ต้องที่หนึ่งตลอด
กูก็ดู
เอ้าเฮ้ยผ่านแล้วว่ะเฮ้ยผ่านแล้วเอ
โอ้ที่สองแล้ว โอ้มี 65 บาท
๊ จบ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 เคลียร์เกมที่ด่าน 66 ครับผม
เอ้ ยชนะแล้วได้เอาของมาให้บ้างส
วู้
ิ
เอาอะไรมาเล่นดี ลูกบอลลูกบอล
อยากช่วยไหนก็ช่วยไปเถอะ